ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้ มาพบกับท่านที่เคารพ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ อยากจะมา ถามข่าวพูดคุยกับ ญาติมิตร ทาง Facebook หรือทาง YouTube นะครับ ว่าในเรื่องของ การฉีดวัคซีน ต้านไวรัส โควิด สิบเก้า <laughs> ช่วงนี้ เชื่อว่าหลายท่าน คงจะไป ฉีดวัคซีนกันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มาจนถึงผู้อาวุโส <laughs> ผู้เกษียณอายุนะครับ แล้วก็ แต่ท่าน ไปฉีดแล้วเป็นยังไง มีอาการ ผลข้างเคียงเป็นยังไง หลังจากฉีดแล้ว นะ ไม่ว่าจะไป ฉีด แอสตราหรือจะไปฉีด ไฟเซอร์ <laughs> หลังจากฉีดแล้วเป็นยังไง ผลข้างเคียงนะครับ มีมากมีน้อย เชื่อว่าคงจะมีอาการ ต่างกันไป นะครับ ยิ่งมีข่าวบางท่าน บอกว่าไปฉีดมาแล้วไม่กี่วันก็เสียชีวิต เป็นข่าวคึกโครมกัน <laughs> อันนี้ เราก็ต้องคิดให้ดีๆ ว่า ท่านที่ฉีดมาแล้วเนี่ยมีผลข้างเคียงมาก จนกระทั่ง เสียชีวิตนั่นนะ มันเกิดจากวัคซีนจริงหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ นะ ทีนี้ ผลข้างเคียงหลังจากฉีดมาแล้วเนี่ย มันมีอาการ หลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ฉีดไฟเซอร์นะ <laughs> นี่ ฟัง รายการคุณหมอ <coughs> คุณหมอออนนะ ท่านพูดคุยกันกับ คุณหมอธนี ธนียวัน หรือคุณหมอแทน ซึ่งคุณหมอท่านนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทาง โรคปอด ไปปฏิบัติ ทำหน้าที่แพทย์อยู่ที่สหรัฐ นับเป็นสิบปีแล้วนะ <laughs> ท่านได้พูดคุยกับ คุณหมอออนทางโลกออนไลน์นะ ท่านลองฟังดูว่าคนที่ไปฉีดไฟเซอร์แล้วเนี่ย เป็นยังไง <laughs> เหมือนกับที่เราเป็นหรือเปล่า ลองฟังดูครับ
อาการข้างเคียงอันนี้แน่นอนว่าจะต้องเจออยู่แล้วยังไงใครๆก็ต้องเจอ แล้วก็คนที่บอกว่าเอ่อจะหวังรอ
ค่ะ
Pfizer โมเดอร์นาเนี่ยต้องบอกว่าอย่างหนึ่งคือผลข้างเคียงมันเยอะกว่าตัวที่มีอยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้
โอ้นั่นแหละโอ้มีผล
คือเรื่อง ใช่นั่นแหละนั่นแหละคือเรื่อง เรื่องไข้ปวดหัวเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายอ่ากรดไหลย้อนหรือว่าอะไรอ่ะ เอ่อท้องเสียหรือบางคนมีคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะเยอะกว่าแอสตราเซเนกาเยอะกว่าซิโนแวคซิโนฟาร์มอีก
อ๋อ
อืม
โอเคเพราะฉะนั้น
คุณหมอท่านบอกว่าคนที่ไปฉีดไฟเซอร์แล้วเนี่ย จะมีผลข้างเคียงมากกว่า แอสตรา นะมากกว่าซิโนแวคนะครับ ก็เป็นจริงอย่างที่คุณหมอว่านะ นี่ผมเองเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงวันนี้ก็ สัปดาห์เสร็จแล้วนะ <laughs> ครบเจ็ดวันเมื่อวานนี้นะครับ นะ ผลก็เป็นอย่างที่คุณหมอท่านว่านะครับ นะคุณหมอธนีธัญวัน ท่านบอกว่าจะมีผลข้างเคียงมากกว่าฉีดแอสตรานะครับ ก็เป็นจริง <laughs> อยากจะเล่าสู่ฟังนิดนึงไปฉีดแอสตรามาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ เดือนมิถุนายนนนครั้งแรกนะเดือนสิงหาครั้งที่สองนะครับ ผลไม่ได้มีอะไรมากมาย แทบจะเรียกว่าไม่ปรากฏผลข้างเคียงเลยก็เป็นได้จะมีบางนิดหน่อยก็รู้สึก ตรงที่หมอฉีดเท่านั้นเองนะครับนะฉีดครั้งแรกแทบจะไม่รู้สึก พอมาฉีดครั้งสองก็จะมีรู้สึกเจ็บตรงไหล่บ้างแล้วก็มีเลือดออกนิดหน่อยนี่เป็นครั้งที่สองนะครับ นอกจากนั้น แทบจะไม่มีอะไร <coughs> เป็นปกติ นี่เรียกว่าฉีดแอสตรามาผลข้างเคียงตัวผมเองเนี่ย แทบว่าสบายไม่มีปัญหาอะไร <laughs> ทีนี้ มาถึงครั้งที่สามเนี่ย <coughs> หมอก็ฉีดไข้ นะไปฉีดเอาไฟเซอร์เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานั่นครับ นะ ผลดังที่คุณหมอท่านว่ามีอาการเป็นไข้มี อาการ ท้องเสีย <laughs> นี่หมอท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้อาการที่ตัวกับผมเจอ หลังฉีดไฟเซอร์มาก็คือมีอาการเป็นไข้นี่แหละ แล้วก็ท้องเสียหรือว่าขับถ่าย ผิดปกตินี่ นี่นี่อาการ ผลข้างเคียงที่เกิดค่อนข้างเยอะหลังจากฉีดไฟเซอร์มานะครับเรานิดนึง ฉีดวันที่สิบสี่ สิบห้า ผลข้างเคียง นิดหน่อยเฉพาะเรื่องของตรงฉีดเท่านั้นเองนะครับ พอมาถึงคืนเที่ยงคืนของวันที่สิบห้า เที่ยงคืนของวันที่สิบห้าเกิด ท้องเสียอย่างรุนแรง นะครับ มันไม่เป็นการปวดเหมือนกับ อาหารเป็นพิษนะอาหารเป็นพิษมันจะมีท้องบิดท้องอะไร นะ ปวด ทำให้รำคาญอะไรทำนองนั้นนั่นเป็นอาหารเป็นพิษแต่นี่อันนี้มันไม่เป็นแบบนั้นนะ มันดูนาฬิกามัน เที่ยงคืนกว่าๆของ วันที่ สิบห้า กำลังก้าวเข้าสู่วันที่สิบหก นะ นะหกทุ่มเศษๆเนี่ย เกิด ท้องเสียขึ้นมา ต้องลุกไป ห้องน้ำในยามวิกาลทันทีเลยนะครับ เนี่ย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  ไปห้องน้ำมาแล้ว กลับมา <laughs> ไม่อีก ชั่วโมงเศษๆต้อง รีบไปห้องน้ำอีก มันไม่ได้เป็นการเจ็บปวดเหมือนท้อง กินอาหารเป็นพิษนะมัน คือ อาการอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่ไปไม่ได้ฮะมันจะต้อง เข้าห้องน้ำทันทีเลยนะครับ นะ มันเป็นการท้องเสีย ชนิดที่ เรียกว่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะต้องเข้าห้องน้ำบ่อย เรียกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนมาไม่ต้องนอนกันแล้ว <laughs> คอยไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ นะ เรื่อยมาจนถึงเที่ยงวัน การเข้าห้องน้ำยังเข้าไปเป็นระยะระยะอยู่เรื่อย จนมาถึงบ่ายวันที่ สิบหกซึ่งเป็นวันครูพอดีเลยนะครับ วันนั้น มีหน้าที่เข้าห้องน้ำอย่างเดียว เข้าบ่อยจนเหน็ดเหนื่อยไม่มีกำลังวังชาไม่อยากจะเดินไปไหนมาไหนเลย กลายเป็นคน เหมือนคนป่วยติดเตียงอ่ะวันที่สิบหกนะ นะครับ หมดเรี่ยวหมดแรง ยิ่งกว่านั้นไม่พอมันมีไข้ผสมด้วย <laughs> บางครั้งบางคราวหนาว หนาว ไปทั้งเนื้อทั้งตัว <laughs> เนี่ยวันที่สิบหกนะ เรียกว่ามีทั้งไข้มีทั้งท้องเสียขึ้นมาในวันนั้นเลยนะครับสิบหก จนเย็น เย็นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า <laughs> จึงค่อย จึงค่อยจางลงไป การเข้าห้องน้ำการขับถ่ายจึงค่อยๆเบาบางลงไปนะอาจจะไปกินเกลือแร่บ้างอาจจะไปกิน ยาสมุนไพรโบราณที่คุณยายข้างบ้านคุณยายติ๋วท่านเอา ยาสมุนไพร ใบไม้ที่เป็นสมุนไพร ฝากมาให้ต้ม กินผสมกันไปทั้งเกลือแร่ กิน พารา แก้ไข้ไปด้วย <laughs> พอถึงเย็นนั่นแหละจึงค่อยทุเลาเบาบางลงไปอาการไข้ก็ค่อยจางลงไป นะครับ นี่คือผล ดังที่คุณหมอท่านว่านะคือเกิดอาการ ท้องเสีย ก็ไม่รู้ว่าบางท่าน ไปฉีดไฟเซอร์มาแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ตัวผมเป็นอย่างนี้ชนิดที่ ไม่เคย เกิดอาการท้องเสียแล้วเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงขนาดนี้ <laughs> นี่เป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากไฟเซอร์นะครับ จากนั้นมาก็เช้าของวันที่สิบ เจ็ด อาการก็ ฟื้นกลับสู่สภาวะปกติจนถึงบัดนี้ <laughs> จนบัดนี้อาการปกติไม่มีอะไร ผิดสังเกตเกี่ยวกับ ผลการฉีด ไฟเซอร์ <laughs> นี่เล่าสู่ฟังนะครับ เลยมาคิดว่าเออ เราฉีด แอสตรามาสองเข็มไม่มีอาการแบบนี้นี่ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราจะฉีด แอสตราเซเนกา โดยไม่ไขว้ไปฉีดชนิดอื่นเนี่ย มันไม่ดีหรือยังไง <laughs> นี่ก็เกิดความคิดนะว่าถ้าฉีด แอสตราไปเลยเนี่ยเข็มสามเข็มสี่หรือจะมีเข็มห้าต่อไปฉีดแอสตราไม่ดีเหรอ <laughs> เกิดความคิดขึ้นมาเลยถามคุณหมอไปทาง YouTube นะ ถามคุณหมอท่านคุณหมอท่านนีท่านนิยวันหรือคุณหมอแทนนี่แหละถามไปทาง YouTube ว่าจะฉีดแอสตราต่อไปเลยเนี่ยไม่ดีหรือยังไงคุณหมอถามนะครับ คุณหมอท่านก็ใจดีตอบมา <laughs> คุณหมอใจดีตอบมาบอกว่า มันไม่ค่อยดีเพราะว่าภูมิไม่ค่อยขึ้น <laughs> ท่านว่าอย่างนั้นนะถ้าจะฉีดแต่ แอสตราไป โดยไม่ไป ไขว้ชนิดอื่นไม่ไปไขว้ไฟเซอร์หรือชนิดอื่นเนี่ยท่านว่ามันไม่ค่อยดีปภูมิมันไม่ค่อยขึ้นท่านว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอท่านนี้ท่านนิยวันนะท่านต่อมานะครับนะก็ ท่านที่สนใจอยากจะพูดคุยกับคุณหมอว่าในเรื่องของวัคซีนนี่ก็ เข้าไปดูท่านได้นะครับกับผมก็เอาแชร์เลยแชร์เข้าไปใน Facebook ด้วยนะครับก็จะมี คลิปรายการของคุณหมอออน พูดคุยกับคุณหมอ ท่านนีท่านนิยวันหรือคุณหมอแทนเนี่ยท่านก็ไปติดตามดูหรือจะคลิกเข้าไปใน YouTube ก็จะพบคุณหมอท่านนีท่านนิยวันเนี่ย ท่านมีคลิป ออกมาเป็นการให้ความรู้กับประชาชนมากมายไปติดตามดูนะครับ นะได้ประโยชน์ได้ความรู้จากคุณหมอมากทีเดียวนะครับอันนี้ก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าผลข้างเคียงจากการฉีดไฟเซอร์เนี่ย มันเยอะเหมือนที่คุณหมอท่านว่านั่นแหละนะครับบางท่านอาจจะมีอาการอื่นมากกว่านี้นะ มันแล้วแต่คนแล้วแต่คนนะแล้วแต่ภูมิกำลังของแต่ละคนอาจจะมีผลข้างเคียงแตกต่างกันไปนะครับเอาท่านผู้ใดมีผลข้างเคียงยังไงก็ เล่าสู่ฟังก็จะดีเขียนลงใต้คลิปนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เล่าสู่กันฟังนะใครมีอาการข้างเคียงยังไงไปฉีดยาตัวไหนมาแล้ว ได้ แก้ไข รักษาตัวเองยังไงอาการจึงดีขึ้นอย่างเงี้ยนะก็ จะเป็นประโยชน์นะนี่ทางโลกออนไลน์ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งกันและกันนะครับเอ้า สุดท้ายอยากจะเรียนฝากที่เคารพด้วยนะ ว่าในภาวะที่มันโรคมันระบาดนี่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีข่าวเยอะกรากันอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับก็ระวังกันนะครับนะอย่าลืม <laughs> อยู่ บ้านบางที ยังต้องสวมหน้ากาก <laughs> ปากพูดอยู่ห่างๆกันอย่าใกล้กันเกินไปนะครับนะ นี่ สวมหน้ากากหมั่นล้างมืออะไรพวกนี้ต้องทำอยู่เป็นประจำนั่นแหละนะครับ นะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะ เนี่ย การป้องกันตัวเองดีที่สุดนะ <laughs> นอกจากอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างผมอยู่คนเดียว อยู่ในสวนอยู่ในห้องสมุดนี่ <laughs> ก็ ไม่จำเป็นต้อง สวมหน้ากากอะไร <laughs> เพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับนี่เพราะนั้นถ้าอยู่ในบ้านอยู่อะไรผู้คนนี่ระวังนะ <laughs> บางทีเราก็เผลอไปนะก็ หมั่นเตือนกันนะพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรไปไหนมาไหนใครเผลอเลอไม่สวม หน้ากาก อนามัยอะไรพวกเนี้ย เตือนเตือนกันแล้วกันก็จะดีนะครับเป็นการป้องกันโรคนะครับนี่คือสลัดสวนจนชี นำมาเรียนฝากเล่าสู่ฟังหลังฉีดไฟเซอร์ก็มีอาการตามที่กล่าวมานี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ตามชมช่วงนี้ขอบคุณครับ